แต่ ใส่โค้ดเนี้ยครับ 25 Summer เนี่ยครับ 25 Summer มันลดเพิ่มไปอีก 25% สรุปว่าจริงๆแล้วคู่นี้นะครับ มันลดไป 75% นะ สวัสดีครับผม 1 จาก New Balance Level by NB2hand วันนี้เราจะมาคุย กับเรื่องของ เว็บไซต์ Supersports นะครับ เว็บไซต์ร้านรองเท้าออนไลน์เครื่องกีฬาออนไลน์ที่ผมใช้บ่อยมากๆนะครับ มาดูกันว่าณวันนี้นะครับวันที่ 9 มีนาปี 66 เนี่ย New Balance เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับ Supersports เนี่ยนะครับเป็นร้านค้าที่ต้องบอกว่ามีการลดบ่อยมากนะครับ <laughs> ของ New Balance เนี่ยถ้าเราเข้ามาติดตามเรื่อยๆเนี่ยเราจะเห็น เลยนะครับ เราจะมีโอกาส ได้รองเท้าดีในราคาที่คุ้มจริงๆนะครับจากราคาป้ายบางครั้งอาจจะลดได้ถึง 60-70% เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า สำหรับตอนนี้ New Balance มีอะไรกันบ้างนะครับผมจัดเรียงใหม่ตามสินค้ามาใหม่เลยละกัน มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ โอเคตอนนี้นะครับรองเท้าสำหรับ New Balance ที่มาใหม่ก็จะเป็น รองเท้า เด็กนะครับที่เข้ามาอ๋อมี 996 ด้วยนะ อ๋อที่ตัว CP2 เดี๋ยวนะครับตัว 3,400 ตัวนี้มันเป็นรองเท้า ที่ฉลอง 35 ปี อ๋อยังไม่เข้าเหรอ มีแต่รูปของยังไม่มา ไม่เป็นไรเหมือนจะเป็นฉลอง 35 ปีNew Balance 996 นะครับถ้าเป็นรุ่น CP เนี่ยนะครับสีเนี้ยไม่มั่นใจน่าจะใช่นะ มี 530 RS นะไปดูกัน 3,990 เป็นสีเงินล้วนนะครับเหลือเบอร์ใหญ่ ไปดูที่ 680 2E Fresh Foam ตัวนี้น่าสนใจนะครับ 680 เป็นรองเท้าที่ราคา กลางๆแล้วใช้งานได้ดีมีนักวิ่งหลายท่านนะครับที่ได้รีวิวไว้ผมว่ามัน โอเคเลยแหละโหสีแดงด้วย นะครับ 3,500 เพิ่งเข้ามา รองเท้ากีฬาเข้าเยอะมากเลยนะ มีตัวไหนน่าสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะไปตัว ที่ เป็นกระแสอยู่บ้างละกันนะครับ New Balance Fuel Cell Super Compressor Pacer นะครับ 7,900 เลยนะไม่ธรรมดานะตัว Super Com นี่แรงทุกตัวจริงๆนะครับSuper Container นะครับนี่ 6,900 ว้าสุดยอดนะครับ ราคานี่ไม่รู้ว่าเอาความมั่นใจมาจากไหนในตลาดประเทศไทยต้องยอมรับว่ารองเท้ากีฬานี่ ยังสู้แบรนด์เจ้าตลาดหลักๆไม่ได้นะ มีอะไรอีกนะครับมี 990 V1 นะ เดี๋ยวดูก่อนเหลือไซส์อะไรเนี่ยราคาหมื่นเนี่ย 10,990 นะครับ อ้าวหายไปแล้ว แสดงว่าดีมากๆขายดีจัด <laughs> นะครับอ่ะทีนี้ เดี๋ยวผมพาไปดู ของที่ลดราคาดีกว่า ของที่ลดราคานะ วันนี้เราจะเจอ ของดีที่ราคาลดยังไงบ้างนะ มาเลย ไปที่รองเท้าเลยแล้วกันนะครับ ผมจะพาดูอย่างเงี้ย นี่ Balance Fusion Super Compressor นะครับเหลือ 2,700 นะ นี่คือ Super Com นะครับที่มาล็อตแรกนะครับซึ่งตอนนี้มันไป 6,000 7,900 นะ ตัวเนี้ย มันลดเหลือ 2,700 นะครับถ้ามีไซส์นะกดเข้าไปเลยนะเห็นไหม เนี่ยตัวประหยัดไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะครับเหลือ 2,700 เองนะครับ มี 880 V11 ก็เหลือ 2,000 นะจาก 4,000 นะครับ 880 เนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับใส่ดีมากนะครับ ไปที่เรื่องรองเท้าเลย วิธีการดูนะครับตัวที่บอกว่าลดราคาคือประหยัดไป 50 นี่ยังไม่รวมลดโค้ดเพิ่มนะเดี๋ยวผมจะพาดูบางคู่ นี่ประหยัด 44% เหลือ 2,590 แต่ไม่มีโค้ดลดเพิ่มเดี๋ยวพาไปดู 1080 V12 แล้วกัน ประหยัดไป 50% เหลือ 2,700 นะครับ แต่ ใส่โค้ดเนี่ยครับ25 Summer เนี่ยครับ25 Summer มันลดเพิ่มไปอีก 25% สรุปว่าจริงๆแล้วคู่นี้นะครับ มันลดไป 75% นะ 860 V12 ลดเหลือ 2,800 ลดไปอีก 25 ลด 60% นะครับ เนี่ย ใส่โค้ดเพิ่มเข้าไปเนี่ย เหลือไซส์ 10 ด้วย ถ้าใส่โค้ดเข้าไปเพิ่มนะครับคู่นี้ลด 75% เลยนะ คิดดู คุณจะได้รองเท้าคู่นี้อยู่ที่ประมาณแค่ 2,000 นะครับ จาก 5,500 เนี่ย เห็นไหมครับ นี่คือความสุดแล้วกันนะครับของ New Balance ใน Supersports Fresh Foam X 860 นี่ก็ ประหยัดไปจาก 4,600 เหลือ 2,800 ลดเพิ่มอีก 25% นะผมไม่มั่นใจว่าลดเพิ่มอีก 25% เนี่ยมันจะ อยู่ถึงเมื่อไหร่นะครับลองเข้าไปดูรองเท้าของผู้ชายมั่งดีกว่าที่จะมีรุ่นที่น่าสนใจนะ รุ่นฮิตๆตอนนี้เขาไม่ลดอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วง นะ <laughs> ครับแต่ว่าเราจะไปดูรุ่นอื่นๆที่น่าสนใจของรองเท้า New Balance นะครับนี่ รองเท้าวิ่งเด็ก วิ่งเด็กก็ลดราคาเยอะนะครับเดี๋ยวผมปรับใหม่ดีกว่าคราวนี้เราไม่ดูส่วนลดละเราจะไปดูรุ่นที่ เรียงแบบราคาสูงไปต่ำไปดูซิมันจะมีส่วนลดเพิ่มให้รุ่นที่แบบราคา หลักๆแรงๆไหมนี่ไง นี่ไงนะครับ996นะครับตัว กันน้ำอ่ะนะครับเหลือ 3,800 แล้วนะ นี่เลยนี่เลย1080 V12 นี่ครับ 30% ไปแล้วบวกเพิ่มอีก 25% ลดไป 55% เนี่ยตัวอื่นล่ะ โอ้ ตอนนี้1080ลดไป 30% หมดเลยนะเนี่ย มีตัวไหนที่ลดเพิ่มมากกว่านี้ไหมเราลองสังเกตตัวโค้ดลดนะครับ ถ้ามีโค้ดลดเพิ่มเนี่ยคือโอเคเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ1080 V12 เนี่ยลดไปแล้ว 40% บวกเพิ่มอีก 25 เป็น 65% เลยนะ คือราคา 3,200 นี่คือลดไปแล้ว 40 แล้วมันยังลดเพิ่มได้อีกถ้าใส่โค้ดนี้ เห็นไหมครับนี่คือความดีงามของ ตัว New Balance ใน Supersports นะครับแต่ต้องขยันเข้ามาดูหน่อยเนาะ ต้องขยันเข้ามาดูหน่อย นี่ มีตัวไหนอีก เดี๋ยวนะครับค่อยๆดูไปนะ ที่ราคาลด รุ่นใหม่ก็ยังไม่ลดแน่นอนนะครับรุ่นใหม่ยังไม่ลดแน่นอนแต่ว่าที่รุ่น ที่ออกมาสักพักแล้วปีที่แล้วเนี่ยพอเข้าปีที่2เนี่ยสำหรับรุ่นเดิมนะครับที่เคยออกมา1ปีเนี่ยราคาก็จะเริ่มบวกเพิ่ม ขออภัยหมายถึงส่วนลดมันจะเริ่มเยอะแล้วก็จะมีโค้ดลดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ผมไปพาไปดู รุ่นอื่นๆดีกว่า มีรุ่นไหนที่น่าสนใจนะครับสำหรับ รองเท้า New Balance ที่เป็นกีฬาตอนนี้รุ่นที่น่าสนใจมากคือ1080นะครับบอกเลยว่า คุ้มที่สุดแล้วกับราคาเนี้ยนะครับคือลดเกือบ 60% น่ะ ไปดูตัวไหนอีกดี โอ้ อันนี้มาใหม่อ่ะ ไม่เคยเห็น CT 574มายังไงอีกเนี่ย เดี๋ยวนะครับผมจะไปดูหารองเท้าที่มันมีโค้ดลดเพิ่มนะ โค้ดลดเพิ่มคือปกติมันก็ลดอยู่แล้วแหละแต่เราจะไปหารองเท้าที่มันลดเพิ่ม 880 V12 หรือ 2,900 อ่ะ ตายแล้วทำไมมันลดเยอะอย่างเงี้ยช่วงเนี้ย 860 V12 ลดเหลือ 2,800 ลดไปอีก 25 ลด 60% นะครับ ขอโทษ นี่คือรองเท้าระดับท็อปของ New Balance นะ ราคา 4,000 ปลายเนี่ย คือรับรองว่าดีมากๆเลยนะครับโอ้ลองได้รองเท้าที่ดีในราคาที่แบบแม้เหมือนรองเท้าระดับเริ่มต้นเลยนะ แต่นี่คือระดับตัวท็อปของแบรนด์แล้วนะ มีตัวไหนอีก มีตัวไหนอีกที่ลดเพิ่ม เวลาเข้ามาในเว็บของ New Balance ลองมองหานะครับเนี่ยนะครับที่ลดเพิ่มเนี่ย คือพอมันลดไปแล้วเนี่ยมันลดเพิ่มได้อีกนะครับ เห็นไหมครับ นี่ มันลดเพิ่มได้อีกเนี่ย ลดเพิ่มไปอีก 25% เนี่ยคู่นี้เกือบ 70% เลยนะเนี่ย เอาหมดไปแล้วเห็นไหมแสดงว่ามีคนแอบมองดู โอเค เดี๋ยวเรามาปิดท้ายด้วย New Balance CT 574 เป็นรองเท้าที่ผมไม่รู้จักมาใหม่ด้วย 3,200 นะครับ ดูสักหน่อยดีกว่า เป็นรองเท้าหนังกลับ ไม่ใช่ เป็นผ้าเหมือนผ้านิ่มๆ อะไรสักอย่างนะครับ ไม่ใช่หนังกลับเหมือนหรือจะเป็นหนังกลับ CT 574 คือทรงเนี่ย574 แต่พื้นเนี่ยกลายเป็นเหมือน 300อะครับ ซีรีส์ 300 เอาเหมือนเอา upper 574 มาใส่ ดูพื้นดิโอเค เป็นพื้นเหมือน New Balance รุ่นที่เป็น 300 นะครับ ต่างๆนะครับ ที่เป็นพื้นแบบนี้นะ โอเคนะครับ นี่คือพามาชมเว็บไซต์ New Balance ที่ก็มีส่วนลดเยอะจริง หลายๆ รุ่นลองเข้าไปดูในวันนี้นะครับ 9 มีนา 66 สวัสดีครับ